Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again สวัสดี สวัสดีผมก็ผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะครับ สามารถหาได้ทั้งใน Steam และก็ในเว็บหลักของมันนะครับผมนะก็ลองหาหน่อยนิดนึงนะครับผมวันนี้ผมพูดแต่ต้นเนาะนะครับ binocular นี้ก็ลิงก์อยู่ใต้อยู่หลังคลิปนะครับผมอยู่ท้ายคลิปจะเป็นลิงก์ไปอยู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการหากล้องส่องทางไกลนะครับโอเคนะหรือว่า binocular นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราจะอยู่กับ T-44-100 นะครับที่ทุกคนนะหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนะครับว่าผมนั้นได้ค่อนข้างมานานแล้วแต่เพียงแค่ว่าผมต้องการที่จะปั่น modify ของมันสิ่งที่จำเป็นของมันนั่นก็คือ Parts และก็ FPE หรือว่าถังดับเพลิงนะครับแล้วก็กระสุนนิดหน่อยที่มันค่อนข้างจะ จำเป็นนิดหน่อยแต่เอาตามจริงก็คือ มันก็พอไหวอยู่แหละถ้าเป็นกระสุน standard ของมันนะครับแต่ถ้าเจอพวกหนาๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นเทคนิคหน่อยนิดนึงนะครับกองทัพแดงต้องการที่จะสร้างขุมพลังที่ แรงขึ้น ต้องการให้ T-44 นี้มีพลังอำนาจ ต่อสู้ ให้มากขึ้น เพื่อเหมาะสมกับในอนาคตด้วยนะครับเพราะ T-44 นี้เริ่มตั้งแต่ในปี 1944 นะครับก็44 เนาะนะครับตั้งแต่ในปี 1944 นะครับ แล้วก็ มันก็มีการพัฒนาเรื่อยมานะครับจนกระทั่งต้องการที่จะเพิ่มพลังอำนาจในการยิงมากขึ้นโดยการเปลี่ยนจาก 85 มม เป็น 100 มม นะครับ นั่นเองแต่ถามว่ารถถังคันนี้มันเคยถูกใช้หรือเปล่าว่ามันก็เคยถูกใช้แต่ว่าเพียงแค่ว่า เจ้ารุ่นนี้ มันเป็นรุ่นตัวต่อนะครับเป็นรุ่นตัวต่อไปยัง T54 ต้องบอกว่า T54 กับ T-44-100 นี้ต้องเรียกว่าเหมือนพี่น้องกันเลยเพียงแต่ว่า T-44-100 นี้เหมือนเป็นพี่ เกิดมาก่อนแล้วก็เอาแปลน T-44-100 นี้มาเป็นแปลนของ T54 นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจนกลายเป็น T54 ไปเองนะครับ T-44-100 Rank 4 Rating 7.0 นะครับก็ Panther 2เอาง่ายๆนะครับ 1มีขนาดปืนใหญ่นะครับ100 mm D10T สามารถบรรจุกระสุนได้36นัดมีปืนกลหนัก มีปืนกลหนัก 12.7 มม นะครับอันเนี้ยที่อยู่บนตรงนี้นะครับไอ้นี่ก็คือไอ้บันไลตรงเนี้ย <laughs> ไอ้คันบันไลนั่นคือไอ้คันนี้เลยนะครับผมไอ้ที่มันใช้ปืนเดียวอันนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปืนกลนะครับ 7.62 มม นะครับ อัตราการหมุนป้อมปืนนะครับ 17.7 องศาต่อวินาทีอัตราการ โหลดกระสุนนะครับ 12.5 วินาทีเรื่องเกราะนะครับด้านหน้าหนา 90 ด้านข้างตรงนี้นะครับส่วนของด้านในนี้จะเป็น 75 ด้านหลังก็ 45 นะครับตรงข้างๆนี้จะเป็นเกราะเสริมยื่นออกมานะครับจะหนาอยู่ประมาณ 6 มิลนะครับตรงนี้เห็นปะ เป็นแผ่นบางๆนะครับหนา 6 มิลเอง ส่วนทางด้านป้อมปืนด้านบนนะครับ ข้างบนนะครับ ก็หนา 120 นะครับ ด้านข้าง 100 แล้วก็ด้านหลัง 75 นะครับ แหม เป็นไงครับทุกท่าน แล้วก็อัตราการเจาะเกราะนะครับ 208 มิลลิเมตรที่ 100 เมตร 188 มิลลิเมตรที่ 500 เมตร และ 164 มิลลิเมตรที่ 1,000 เมตร ขึ้นอยู่กับกระสุนที่คุณใช้ด้วยประเด็นหลักนะครับ ยิ่งคุณใช้กระสุนที่มันเจาะเกราะสูงมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อัตราการเจาะเกราะนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 33.5 ตัน กำลังเครื่องอยู่ที่ 806 SP ที่ 2,050 RPM ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างในมีทั้งหมด 4 ท่าน สิ่งต้องพึงระวังนั่นคือแถวๆด้านข้างบริเวณแต่ป้อมปืนด้านทางด้านขวามือจากของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นรังกระสุนนะครับ แถวนี้ เป็นรังกระสุนและ loader แต่ว่าส่วนใหญ่จะยิงแถวตรงนี้กันมากกว่าแถวตรงนี้ เพราะว่ามันจะโดน gunner โดน commander แล้วก็โดนรังกระสุนด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือที่คุณต้องระวังก็คือบริเวณแถวด้านหน้านะครับ ตรงนี้มีถังน้ำมันและก็ รังกระสุนนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้เลยรังกระสุนตรงนี้นะครับ ยิงปั้งนี้มีระเบิดแน่นอนนะครับ แต่ว่าตรงข้างหน้านี้มันค่อนข้างจะมีความลาดเอียงประมาณอยู่ที่ 62 องศานะครับ ก็ถือว่ายังพอที่ฉลับออกไปได้เยอะอยู่เช่นกันนะครับฉลับออกไปได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล็งด้านตรงแถวตรงตัวเท่าไหร่นะครับ มันจะเล็งไปเห็นบริเวณแถวด้านหน้าตรงนี้กับตรงนี้ หรือก็ตรงนี้เลยนะครับ นานๆทีมันจะยิงตรงนี้นะครับ แต่ถ้า รถถังที่มันอยู่แบบว่าค่อนข้างเตี้ยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะยิงแถวตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยิงเข้าเช่นกัน บริเวณแถวฐานใต้ล่างนะครับ น่ากลัวอยู่เช่นกันนะครับ และด้านข้างด้านหลังนี่ก็คือเป็นจุดอ่อนเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่ามันมีจุดอ่อนหลายอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็มาพึ่งด้วยอำนาจที่มันค่อนข้างจะยิงแรงมากขึ้นนะครับ จากจุดศูนย์นี้ก็คือคุณตีกับ แรง4แรง5นะครับ แรง5ซะส่วนหนึ่งนะครับ มานานทีคุณก็เจออาจจะเจอ T10 บ้าง คุณมาทีคุณเจอ IS6 บ้างอะไรถึงนี้นะครับ แล้วแต่อารมณ์ของมันว่าคุณจะเจออะไรนะครับ ไปลุยกันลดเลยนะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่มีการถ่ายของผมแล้วผมจะเอาไปเพียงแค่คันเดียว แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการที่ผมเอาไปคันเดียวนี้เพื่อสะดวกในการถ่ายทำและเพื่อ ประหยัดเวลาในการถ่ายทำนะครับ มันจะได้ไม่ต้องกิน memory ของคอมหนักนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเอามาเพื่อว่าเอ้ยตายก็ชิวๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆก็คือเพื่อสะดวกในการถ่ายทำ ดังนั้นผมไม่แนะนำสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ต้องถ่ายทำนะครับ ให้มาเอาเต็มที่เลยมี3คันก็เอามาสัก3คันเลยนะครับ เจ้านี่ถือว่ามีความเร็วของมันนะครับ ถือว่าเป็นรถถังที่สามารถสร้าง สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณต้องแบบว่าอัปเกรด modify ของมันดีๆหน่อยนิดนึงนะครับ ถึงจะวิ่งได้ถึงสูงสุดนะครับ ในระยะเวลาอันสั้น สิ่งต้องพึงระวังระหว่างเจ้านี้ก็คือ มันค่อนข้างที่จะตายง่ายอยู่เช่นกันถ้าศัตรูมันรู้จุดอ่อนเรานะครับแล้วก็ยิงเราเข้า นะแล้วนั้นนะเวลาเราว่าพยายามเล่นเป็นแนวแบบ light tank ไปเลยก็ได้นะครับเพื่อ save ตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับ save แต่ก็ต้องบอกว่าเอ้ย ฉลาดในการเคลื่อนที่หน่อย T25 ว่ะ ยิงทะลุไปได้ โอ้โอมันเล็งมันเห็นเรานี่หว่า ก็ว่าอยู่ว่ามันแปลกๆ โอเค เวลาผมย่อไอ้คำว่า APSE APSEBC อะไรพวกนี้พวกคุณงงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมกลัวพวกคุณงงมากเลย เรียบร้อย เฉียดนิดนึงไม่เป็นไร สู้ๆพวก นี้ IS6 อย่ามาทำร้ายกู ข้างหน้าก็มี2ตัว ไปไทเกอร์ลุยโลด IS6 ด้วย yeah เอ้ยบอกตรงนะ IS6 นี้ถ้าเล่นดีๆมันก็ฆ่าได้เยอะเหมือนกันนะแต่ ถามว่า เวลาคุณตายแล้วมันค่อนข้างจะหงุดหงิดเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่ามันเป็นรถถังพรีเมียมนะครับราคาซ่อมของมันเลยค่อนข้างจะต่ำมากนะครับ มันซ่อมเพียงแค่ 2,000 นิดๆเองนะครับไม่ได้เหมือนไอ้พวกนี้นะครับที่มันราคาอยู่มา 3,000 หรือถึง 4,000 5,000 เอง นะครับ มันค่อนข้างถือว่าดีมากเพราะว่าสำหรับในการปั่นเรื่อง modify ปั่น modify ปั่นเรื่องresearch วิจัยรถถังอะไรถึงนี้นะครับแล้วก็เรื่องเงิน ค่อนข้างจะดีมากนะครับ นี่คือข้อดีของพวกพรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือว่ารถถังนะครับเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เช่นกันนะครับ มาจากไหนวะ ยิงโคตรแม่นเลย อ๋อ จากตรงสวน สาธารณะ T-44-100 นะครับ มันจะมีกระสุน เอ้ยไม่มีกระสุนดิ มีระเบิดควันด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ใน tier 3นะครับ ของ Modify ก็ตามนั้นแลนะครับ ยังไม่ไปถึงนะครับ นี่ก็แค่ว่าผมแค่ research แค่เอาตัวรอดเฉยๆนะครับ แค่พาร์ทกับ APE นี่ก็ถือว่าหอบกินแล้วทุกท่านนะครับ คือแบบว่ายิ่ง rank สูงเนี้ย มันต้องใช้เวลาในการ research ค่อนข้างจะนานขึ้นนานชิบหายนะครับ ฝั่งของโซเวียตเนี้ยมีรถถังพรีเมียมดีๆ ถึง 2 คันในขณะที่เยอรมันไม่มีสักคันเลย ทางที่ผมเล่นทางฝั่งของเยอรมันนะ พิลึกมากเลย แต่เอาตามจริงอ่ะไอ้ Tiger 2 SLA 76เนี้ยมันก็เหมือนกับ Tiger 2นั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันมีเกราะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีปืนกลด้านบนเพิ่มอีกหนึ่งกระบอก ก็เท่านั้นแหละนะครับ มันก็เหมือนไอตามจริงนะมันก็เหมือน i 2นะครับ i 2 Revenge อ่ะมันก็คือ i 2มันก็คือ i 2นี่แหละ แต่ว่ามีการเพิ่มเติมเรื่อง decal เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เกราะ อาจจะดีขึ้น มีกระสุนดีขึ้นอะไรนี้นะครับ เหมาะสำหรับเราหลายคนที่ขี้เกียจ ที่จะปั่นในพวก i 2ธรรมดาทั้งธรรมดากับ 1944 นะครับ อะไรถึงนี้ เนี่ยพูดถึงก็มาปั๊บเลยเนี่ย เห็นไหมไอ้คันเนี้ย ว้าว อู้หูยเฉียดตาย โอ้ตะกี้ นี่เฉียดมาก ไปแล้ว Object 906 กู วิ่งไปหามันทำไมวะ Object 906 ทางด้านซ้ายมือ เองไม่เห็นเรื่องไง จะโดนฆ่าตายนางงานเรียบร้อยไปแล้ว เอ้ย ไหวไหมเพื่อก ไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหวก็บอกมาพวก อ๋อโอ อ๋อโอชิบหาย ถอยมาก็ได้นะพวก ถอยมา ถอยมาก่อน ศัตรูมันมาทางนี้แล้ว เราเสียตรงจุดหนึ่งก็คือเราค่อนข้างจะโหลดกระสุนช้ากว่า Tiger 2มากนะครับ bye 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 เอื้อ ไอ้ smoke เนี่ยครับผม smoke screen เนี่ยหรือว่าทั้งกระสุนควันหรือว่าระเบิดควันเนี่ยมันเหมือนเป็นดาบสองคมคือว่าถ้าคุณใช้ในแบบว่า แบบว่าสถานการณ์ดีๆหรือว่าจังหวะเหมาะๆอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าดีไปในการช่วยชีวิตของคุณไว้แต่ว่าถ้าคุณใช้ในกรณีที่ ผิดจังหวะนะครับ มันก็ทำให้ทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนเราด้วยนะครับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยชิบหายกันได้นะครับ ก็จะใช้มันเนี่ยก็ ต้องคิดให้ดีว่าเราใช้เนี่ยเพื่อป้องกันตัวเองหรือว่าเอาไว้อำพรางหรืออะไรนะครับ หรือว่าจะทำการแบบว่าเหมือนยิงเงี้ยแบบว่าศัตรูมะเร็งตรงเนี้ยแล้วยิงปั้งไปควันก็ขึ้นลอยขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราวิ่ง ได้อย่างปลอดภัยนะเพราะว่าศัตรูจะมองไม่เห็น แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกหลายครั้งนะครับว่าไอ้ smoke grenade หรือว่ากระสุนควันอะไรถึงเนี่ยน่าจะ มันจะแล้วแต่รถถังนะครับ บางรถถังก็มีแต่บางรถถังก็ไม่มีนะครับ แล้วแต่รถถังของมันเอง นี่ไอที29ไอที่มันยิงแบบว่าดีๆมันไม่ยิงวะ กูไม่เข้าใจ ไอตัวนานานี่ป้องกันกูหน่อย ไอตัวนานาข้างไหนแหละป้องกันช่วยกูด้วย 7.0นี่ไอ6ทั้งนั้นเนี่ยดูดิไอ2ไอ6นี่มีกี่คันเนี่ย นับดิ1 2ฝั่งนั้นน่ะมี3 4โหแม่เจ้าเว้ย4คัน ตรานี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเนี่ยพี่ยาค่ะ กูยิงอะไรของกูอยู่วะเนี่ย จริงๆผมอยากจะพุ่งไปข้างหน้านะ แต่ว่ามันมีไอ้ฝั่งนั้นอ่ะมันเล็งมันรอเล็งอยู่อ่ะไอ้ที29กูนี่ก็โอ้โหยืนตะบึงหน้ากับมันเลยเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งมาทางด้านขวากูเห็นปะ ต่อแถวคิวกันมาเลย ถ้าผมไปตัดช่วงมันได้นะ คือแบบว่าไปตัดช่วงบริเวณแถว แถวกลางขบวนของมันได้นะมันจะได้ดีมาก แต่มันยากมาก โอ้โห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  ทีนี้ก็ยืนสนาเลย โอ้โหนี่กระสุนนี่บังให้ขอบคุณครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้ไปก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไปที่อื่นกันดีกว่า กระสุนนี่ราคาประมาณ190 130เนาะ คือแบบว่าได้กระสุน APCR กับ APSE ไอ้ APCPC ราคาอยู่ประมาณ300ต่อนัด แพงชิบหาย กีตา IS6 ก็เหมือนกันโหพอกันเลย เฮ้ยถอยหลังอยู่ประมาณ-10นะครับสับ T-44-100 เย็บ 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 อีเวนต์นั่นมันยิงเร็วกว่าเราเยอะ Defend the A point สำเนียงด้วยนะ เคลียร์ไปก่อน มันวิ่งเร็วจังวะตรงนั้น ผมรู้สึกถึงพลังงานมาอย่างแถวตรงนั้นฮะ เอตายแน่ ไปช่วยดีกว่าเฮ้ย นี่มันจะโผล่มาอีกนะก็เลยว่าดักรอก่อน โอเคมีทั้งหมด3คันอยู่แถว A แล้วพวกกูไหนหมดวะ แต่เอ ไป โอ้โอโอ้โอมีคันหนึ่งมา ไม่อยากออกไปเลย โอ้ โอ้ยชิบหายแล้วกูยิงทำไมตรงนั้นน่ะ ทำไมกูยิงข้างบนวะ ชิบหายแล้วมันเห็นแล้ว รอเลยจ้า มันจะออกมาไหม โอ้ชิต <laughs> โอ้ยให้ตายสิ เห็นไหมครับว่าตรงนั้นก็ดีมันก็ยิงเข้าเหมือนกันนะครับ <laughs> ระวังตัวด้วย ตรงแถบด้านล่างของเรานะครับ แต่ก็ต้องพยายามท่องประจำว่าเอ้ยหลายๆคนเนี้ยเขาไม่รู้เกมนี้เขาเป็นแบบไหน เขาเป็นหน้าใหม่นะอะไรอย่างนี้นะครับ พยายามท่องงั้นนะ Z โอ้ MC6 ไฟไหม้ไฟไหม้
Destroy hostile troops.
มาละออกมาออกมาออกมา ออกมา เรียบร้อย First strike โอ้คนโคตรเยอะ กูมาทำอะไรตรงนี้ไอ้พวกนั้นมันก็เยอะจังเลยเนี่ยนะไปตายแล้วพวกกู คือรถถังของรัสเซียเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่าจะ ให้พยายามอยู่ในแนวราบไว้ก็คือว่าแนวโล่งๆแบบราบๆไม่มีเนินอะไรเลยนะครับเพราะว่า รถถังส่วนใหญ่ของทางฝั่งรัสเซียเนี้ยมันก้มต่ำไม่ได้นะครับไม่เหมือนของทางฝั่งของเยอรมันหรือทางฝั่งอื่นเลย ที่มันสามารถที่พอที่จะก้มต่ำได้แต่อันนี้คือก้มต่ำไม่ได้เลยนะครับ นั้นพยายามอยู่ในแนวราบไว้หรือในด่านเมืองแหละจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โอ้ชิต MC6 อีนั่นไอ้เจ้านั่นก็ไม่ละพยายามที่จะเล่น MC6 ให้ได้นะนั่นนะให้ตายสิ อยู่ตรงฝากนู้นโอเค TCC ลุยโลก คือไม่กล้าออกไปอ่ะไปแล้วน่าจะตาย อะไรเรียบร้อยแล้วพวกกู วิ่งวิ่ง วิ่งเสียงวิ่งวิ่ง เฮ้ยตรอยสิพวกนี้ แล้วกูจะออกไปทางไหนดีเนี่ย โอซาร่า โอซาร่าไอ้พวกนี้มันอยู่หนาจังเลยแถวนี้ โอซาร่า จอร์จน่าจะไม่จอร์จอาจจะไม่รอดแล้วงานนี้ อยู่ในผิดจุดมาก เอาซาร่ากูไปแล้ว เอื้อ แหลก ซาร่าไม่ทำอย่างนี้เลยนะซาร่า จอร์จไม่ปลื้มเลย โหT-34-100ถ้า parts ไม่มีคุณไม่สามารถซ่อมได้เลยอะไรได้เลยนอกจากตีตะขาบของคุณเอง Transmission Horizon อะไรถึงนี้คุณก็ไม่สามารถที่ซ่อมได้เลยนะครับดังนั้น parts คือสิ่งจำเป็นมากเป็นอันดับแรกเลยที่คุณต้อง research มันนะครับไม่ใช่อีส่วนของตีตะขาบนะตีตะขาบนี่ถือเป็นของแค่เสริมเฉยๆแต่ว่าสิ่งจำเป็นก็คือ parts ส่วนทางดับเพลิงถ้าข้อคุณไม่มี เวลาคุณติดไฟคุณไม่สามารถหาอะไรที่สามารถที่จะดับได้ แต่ก็มีข่าวลือว่าเวลาคุณอยู่ในด่านที่มันมีน้ำค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนิดนึง แต่ว่าไม่เชิงที่ว่าลึกแบบว่าลงไปปั๊บบึ๋มไปเลยอะไรถึงเนี้ยนะครับ มันก็บอกว่ามันมีวิธีการดับไฟเช่นกันนะครับ ถ้ากรณีที่คุณไม่มีถังดับเพลิง แต่ว่า ข่าวลือนั้นนี่ผมยังไม่รู้ว่ามันแท้จริงแค่ไหน เพราะว่าผมยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าไฟไหม้ปั๊บแล้วพยายามที่จะลงน้ำไม่ทัน มักจะระเบิดก่อน นะครับผม แต่ก็พยายามที่จะหาเหตุการณ์นั้นแล้วก็ถ่ายมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับ พยายามพิสูจน์อยู่นิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณเหล่าบุคคลเหล่านี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ใช้ลิงก์ของผมในการสมัครเกมนี้ แล้วก็เล่นเกมนี้นะครับ ป่านนี้คุณผู้คนน่าจะถึง rank 2แล้วนะ เพราะว่ามันจะส่งเงิน 70,000 silver นี้มาให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทั้งประมาณนอกจากตรงนี้แล้วน่าจะมาอีกสัก 3 คนนะครับ ก็ 5 คนนะครับ ที่ โผล่มานะครับ ที่ใช้ลิงก์ของผมในการสมัครเกมและเล่นเกมนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย เงินพวกนั้นก็จะเป็นในการวิจัยรถถังแล้วก็ เครื่องบินต่อไปนะครับผม ซื้อแบบผมซื้อไอ้เงิน silver ก็เอาไปสับซื้อเนาะแต่ถ้าใครถึง rank 3แล้วก็ไอ้มันจะส่ง Golden Eagle มา 500G นะครับไอ้พวกนั้นก็จะมานำเป็นการเร่งวิจัยมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ใช้ลิงก์นี้นะครับ โอเค งั้นก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับ ที่ติดตามช่องนี้กันมาตลอดนะครับ ก็หวังว่าที่จะอยู่กันยาวๆ จนถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ ต้องการ request คันไหนนะครับ ก็ช่วยกรุณา request สิ่งที่พอเป็นไปได้ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ รถถังหรือเครื่องบินเนี่ยขอให้อยู่ในเกมนี้นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกเกมนี้นะครับ บางทีเห็น คือผมรู้อ่ะ มันผมมาจากเกมหนึ่งอ่ะนะครับ เอาไว้ง่ายดีกว่า อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ผมรู้ แค่เห็นชื่อผมก็รู้แล้วมันอยู่เกมไหนนะครับ โอเคนะ ดังนั้นนะเวลาคุณ request อะไรเนี่ยก็ขออยู่ในเกมนี้นะครับ ขอร้องละ นะ โอเค งั้นก็เจอกันคราวหน้าผมพาผมนายเซลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แบ่งเวลาเรียนไปเล่นคุยดี เพราะว่าเกมนี้ยิ่ง rank สูงที่ใช้เวลามากขึ้นนะครับ แฮ่